สวัสดีครับ วันนี้พบกับปู่ป๋องจอปรับเกณฑ์เงินดิจิตัลทยอยจ่ายเฉพาะผู้มีรายได้น้อยนั่นเองครับ เราก็จะมาดูว่าจะเป็นไปมากน้อยแค่ไหนจะได้กันทุกคนหรือว่าจะเฉพาะผู้มีรายได้น้อยนั่นเองครับ เพราะว่าคณะอนุกรรมการเงินดิจิตัลกำลังพิจารณาปรับเกณฑ์การแจกเงินใหม่ โดยอาจจะแจกเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย และทยอยจ่ายเป็นงวดงวดแทนจ่ายรวดเดียว 10,000 บาทนั่นเองครับ ความหวังของพี่น้องก็คงจะแย่ลงไปสักนิดหนึ่ง หลังจากที่มีกระแสท้วงติง และไม่เห็นด้วยกับเกณฑ์การจ่ายเงินดิจิตัล 10,000 บาทของรัฐบาล ออกมาจากหลายฝ่าย ล่าสุดคณะอนุกรรมการเงินดิจิตัลกำลังพิจารณาปรับเกณฑ์การแจกเงินดิจิตัลใหม่ โดยอาจจะแจกเฉพาะผู้มีรายได้น้อย หรือผู้ที่ควรได้รับความช่วยเหลือเท่านั้น และจะทยอยจ่ายเป็นงวดๆจากเดิมที่จะจ่ายครั้งเดียว 10,000 บาทนั่นเองครับ เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะอนุกรรมการโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งในที่ประชุมมีการพิจารณาข้อเสนอที่หลากหลายโดยเฉพาะการถูกวิจารณ์ จึงได้มีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่เพื่อให้โครงการเดินหน้าต่อไปได้นั่นเองครับ โดยมีรายงานว่าหลักเกณฑ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงมีหลายอย่างสำหรับหลักเกณฑ์เดิมที่กำหนดไว้ วงเงิน 560,000 ล้านบาทอาจจะมีการลดวงเงินรวมเหลือ 400,000 ล้านบาท จากเดิมที่จะแจก 10,000 บาทในครั้งเดียว เปลี่ยนเป็นทยอยแจก 10,000 บาทให้กับผู้มีรายได้น้อย หรือผู้ควรที่ได้รับการช่วยเหลือคาดว่าจะเหลือ 40 ล้านคน จากเดิมที่จะแจกให้ผู้มีอายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคนรวม 56 ล้านคน และจะแจกผ่านช่องทางแอปเป๋าตังแทนผ่านช่องทางบล็อกเชน โดยผู้ที่ได้รับเงินดิจิตัลจะสามารถใช้เงินได้ในรัศมี 4 กิโลเมตร จากเดิมที่กำหนดไว้แค่พื้นที่ 4 กิโลเมตร เท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามคณะอนุกรรมการยังคงประชุมอีกหลายครั้ง โดยต้องสรุปรายละเอียดภายในเดือนตุลาคมนี้ รวมทั้งแหล่งที่มาของเงินได้ทำการโครงการดิจิทัลวอลเล็ตด้วยว่าเพื่อจะเริ่มแจกในไตรมาส 1 ในปีหน้านั่นเองครับ ด้านความเห็นของเอกชนเชื่อว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะมีผลช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในปีหน้าได้ แต่โจทย์ใหญ่ของรัฐบาลคือจะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจโตต่อเนื่องนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนี่ก็คือข่าวล่าสุดสำหรับเงิน 10,000 บาทของพี่น้องทุกท่านที่มีความหวังจะได้รับในครั้งนี้นั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ